แฮแด มีเพื่อนแนะนำมาว่ามาม่าเผ็ดเผ็ดนรกแตกเผ็ดพริกล้านเม็ดมันบอกว่าพริกล้านเม็ดนะคะเราก็เลยจะมาลองกันว่ามันจะเผ็ดจริงไหมนะคะก็เลยเอามาเลยจ้า ติดติด แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะเผ็ดจริงแค่ไหนดาดาดา คุณคือผู้ถูกเลือกค่ะ
อะไรวะเนี่ย
คุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ
เนี่ยเข้างานตั้งแต่7 โมงจะกลับบ้านตั้งแต่4 โมงแต่กูต้องมานั่งกินทำคอนเทนต์ให้มันเนี่ย มาแถมไม่รู้กูจะขี้แตกหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อ๋อที่เขากินกันเผ็ดๆกินให้แสบดากไปเลยค่ะของใครนะ
เปิดหม้อไม่มีข้าวสารก็กินมาม่าไปนะ
ชึบ
เปิดอากว้างๆอ่ะ
ไม่ก็เรามันต้องเผื่อรินน้ำออกไง
เอาไม่ต้องรินน้ำออกด้วยเหรอจะกินนะคะแต่ว่าไม่รู้เลยว่ามันต้องรินน้ำออกคือมันเป็นแบบแห้งค่ะทุกคนแต่คือไม่รู้ว่ามันต้องรินน้ำออกไงก็เลยสงสัยว่าทำไม เพื่อนแกะแค่นี้อ๋อ มันมีไว้ให้ริน ก่อนจะได้กินนะคะตีกันเรื่องเส้นน้ำเส้นแข็งเส้นอ่อนอยู่ก่อน
น้ำมันไม่ร้อนนะ
ยังไงนะโจ้
ร้อยจิ้มตรงนี้เพื่อเทน้ำออก ตรงนี้เนี่ย
แล้วทำไมก็เปิดนี้แล้วก็เทออกไม่ได้หรือไงนะ
ไม่ได้เส้นมันออกมาด้วย
กรีดตรงนี้เหรอ
กรีดตรงนี้
ต้องกรีดกระเจาะ
เฮ้ยได้แล้วแหละอ่อนแล้วนุ่มแล้ว กูหยิบแล้ว
เส้นออกด้วย
นี่
ง่ายเกิน
กูว่าเส้นออกมาด้วยไอ้เหี้ย เทแล้วเอาตะเกียบบังด้วยนะ ไอ้เหี้ยเส้นออกหมดนะ เอออาจารย์มารวมๆแล้วเทลงมาเลยจบ หวานเจี๊ยบเห็นไหมหวานเจี๊ยบ
นี่ว่าเกาหลี
หวานปะ ใช่ไหมมันหวาน
หอยลายอะไรเนี่ย
เห็นไหมมันหวาน
ดูสีดูสีโหดเหี้ยมอำมหิต
ทุกคน
นี่
จะบอกเลยว่า
ไม่มีใครเรียกมันนะ
มาม่าพริก100 เม็ด
ล้านเม็ด
ล้านเม็ดโอ้นี่ไง Ghost Pepper 1 ล้าน
เหงื่อแตกแล้วนะ
นี่คำแรก ปลา นี่เผ็ดแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่เผ็ดแล้วเหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดแล้วแรกมันไม่เผ็ดเว้ยแต่ขอเตือนว่าอย่าโดนริมฝีปาก
มันจะมาเรื่อยๆผมเข้าใจแล้วถ้าคุณเคยกินมาม่าผัดหอยลายอ่ะ เหมือนเลยรสชาติเหมือนจะหวานมาก่อนแล้วทีนี้มันก็จะค่อยๆ แสบร้อนขึ้นในลิ้น
ตอนนี้คือไม่ยังไม่ได้กินเลยแต่เกาหัวแล้วนะ
โอ้โหทำไม คำที่สอง
น้ำเมื่อกี้น้ำแนวอะไรแน่นอน
พอมันหวานเสร็จแล้วมันก็เผ็ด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 
ใช่ใช่ใช่มันแรงขึ้นแรงขึ้น
ใช่
มันหลอกล่อหวานมาก่อนเผ็ดครับแต่เผ็ดตาม มันหลอกล่อให้หวานครับพอเรากินหวานเยอะๆแล้วมันจะกินเผ็ดไปเรื่อยครับ
ถ้าใส่พวกแบบ
ทุกคน
ตัวหอยลายกระป๋อง
เพื่อนมันบอกว่าไม่เผ็ดแต่ว่าเผ็ด
ก็กินจาจังอะไรนะ
จาจังเมียง
เส้นดำอ่ะ
เส้นดำเส้นด
รอดูถ้าได้เกาหัวเส้นหน้ามานะ
เขาบอกว่าคนนี้เป็นตากล้องที่กินเผ็ดที่สุด
ครับ
ในบรรดาทีมของเรานะคะ
ครับ
แล้วยังไงคะรู้สึก
ก็เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ยังไม่เผ็ดครับน่าจะมีอีกสัก5 คำ
ไม่ไหวแล้วค่ะเราต้องพึ่งนมละ
นี่มีคำหนึ่งนะ
เสียบท้องได้เนี่ย นี่คนนี้
นี่คนนี้ใช่
ได้
มันต้องชามใหญ่หรือถ้วยใหญ่คำใหญ่หรือเปล่า
โอ้พี่คำเดียวก็รู้แล้ว
ให้คำเดียวรู้
มันจะเรื่อย
ๆมันมาเรื่อยๆมันสองคำ
แต่พอมันหวานแล้วมันหลอกให้เรากินเลยมันอร่อย
เป็นยังไง
อร่อยอร่อย
อร่อย
ไหนต้นไม่เผ็ดมึงเหงื่อแตกแล้วนะดูคนไม่เผ็ดดูคนไม่เผ็ดค่ะเหงื่อแตกหมดแล้ว
ฉันก็ไม่เผ็ดค่ะแค่น้ำตา
ตาเล็ด
เส้นชุบช็อกโกแลต
เฮ้ย
ลองดู
อันดับที่ไหนนะ
6ก็
เขาบอกว่าพริกล้านเม็ดนะพี่
มันเป็นสกอร์ฟิลอ่ะก็เนี่ยล้านนึงความเผ็ดอ่ะ
คำใหญ่ด้วย
เน้นเลย
คำแรกหวาน
คำต่อไป
ไม่มาวะแสบมันแสบได้ป่ะ
เผ็ด
เผ็ดป่ะ
ไหนนี่คนบอกว่าเผ็ดน้ำตามาแล้วนี่
เผ็ดแต่แบบ
อร่อย
อันดับ8ว่ะ
ฮะคุณผู้ชมให้ดูเหงื่อนี่ของจริงนะนั่งห้องแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเหงื่อแตกอ่ะเหงื่อแบบเหงื่อ
ชาวบ้านคนต่อไปเป็นคนที่กินเผ็ดอีกหนึ่งคนนะคะ
สาวเหนื
บางอย่างเว้ย
สาวเหนือสาวเหนือ
เฮ้ยคำใหญ่เลย
คำใหญ่ๆไปเลย
คำแรกไม่เผ็ด
นี่อะไร
เผ็ดไม่ไหว
คำแรกน้ำลายไหลเลยอ่ะทำไมน้ำลายไหลอ่ะน้ำลายมันไหลข้างในอ่ะ
ไม่ไหว
เติมอีกเร็วเติมอีก
มันนั่งสองสามคำ
เอา
เจ้าไหนพี่ถูกหวยป่ะ
ถูกป่ะ
กูไม่ได้อยากชนะแต่กูขอคำนี้พอละ
ไม่อยากชนะแข่งกับพี่แคนเลยนะพี่แคนร้องไห้ไปแล้วนะไอคนนี้มันบอกว่า
มันตาไหล
มึงไม่เผ็ด
ยุบร้องไห้
เห็นแล้วอ่ะ
ปากแดงเลยอ่ะมันไม่ต้องทานลิปสติกแล้วนะ
กินแล้วเผ็ดมาก
เนี่ยไอตอนเผ็ดแล้วเนี่ยมากินต่อ
ริ้วปากแดงเนี่ย
ใช่มันหยุดไม่ได้
ใช่ห้ามหยุด
แต่ตำเร็ว
ไม่แหลกสักทีเลยพริกอะ
ขอความรู้สึก
มันเผ็ดนะเผ็ดแบบแสบๆอ่ะ
นะ
พี่แคนสู้สู้พี่แคนสู้สู้
ไม่เผ็ดเหรอ
คือมนุษย์มันไม่จำเป็นต้องกินเผ็ดขนาดนี้ก็ได้
แต่มึงอ่ะชวนกูกินเผ็ดไง
กูอยากจะแกล้งมึงคนเดียวเนี่ย
มึงเป็นคนตัวตั้งตัวตีเลยนะ
ไอ้เหี้ยเผ็ด
ไม่ได้เผ็ดมันแสบแสบอยู่ตรงเนี้ย
เรามาหาข้อมูลมาม่าพริก Ghost Pepper กันนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของโลกนะคะ Ghost Pepper พริกนี้มันมาจากประเทศอินเดีย อ้างอิงจาก PPTV ค่ะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเป็นอันดับหนึ่งอะ dragon อะเราว่าต้องเข้าโรงพยาบาลนะ แค่อันดับ 8 เรายังหาขนมกินกันแล้วอะค่ะ นี่กินไปคำเดียวคือไม่ไหวแล้ว จบแล้วนะคะคลิปของวันนี้ของอาทิตย์นี้ของครั้งนี้มาม่า Ghost Pepper หาซื้อได้ที่เซเว่นค่ะ เผ็ดมากเผ็ดจริง เผ็ดจนไอคนที่บอกว่าเผ็ดปลอมมันเผ็ดจนน้ำตาไหลอะขอบคุณค่ะขอบคุณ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 ที่มาดูแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่มาช่วยทำคลิปด้วย วันนี้ไปละ บ๊ายบายบ๊ายบาย